เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศฝนตกหนัก 8 จังหวัดวันนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในช่วงเช้า ของวันจันทร์ที่ 3 มกราคม กับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้ แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน 8 จังหวัดที่จะมีฝนเข้ามาในวันนี้ จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ โดยในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยทางตอนบน ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงลมกระโชกแรง โดยภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ยอดดอยมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 3-12 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นถึงหนาวรวมถึงลมกระโชกแรงเกิดขึ้น ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างมีฝนตกหนักบางพื้นที่ 8 จังหวัดนะครับในวันนี้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง โดยอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก รวมถึงปริมาณฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ต้องระวังอันตรายในเรื่องของคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ Storm Surge ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ขอให้งดออกจากฝั่งจนถึงวันนี้ 3 มกราคมนะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ โดยภาคเหนือในวันนี้ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว รวมถึงมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิประมาณ 15 ถึง 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียส ความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเข้ามานะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ารวมถึงลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นวันสุดท้ายนะครับ โดยอุณหภูมิประมาณ 13 ถึง 32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลาง ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ รวมถึงลมกระโชกแรงเข้ามา จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ และหลังจากนั้นลมกระโชกแรงก็จะค่อยๆลดลง โดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 19 ถึง 32 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้ารวมถึงลมกระโชกแรงนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 19 ถึง 33 องศาเซลเซียส จากการพัดเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ รวมถึงลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 33 องศาเซลเซียส จากลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำเข้ามา ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันก่อนนะครับ ทางตอนบนของภาคในตอนเช้าจะมีอากาศเย็นเข้ามานะครับ ส่วนทางตอนล่างของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้ 30% ของพื้นที่ รวมถึงฝนตกหนักจะเข้ามาในบางพื้นที่จังหวัดนะครับ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 21 ถึง 30 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิประมาณ 22 ถึง 32 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศเป็นเช่นไร อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไป โชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ